ครับ เมื่อทุกท่านเดินขึ้นมาบนวัดภูอุ้มข้าวนะครับ ก็จะเจอศาลาอยู่สองหลังนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าภูเขานะครับ ก็จะมีประชาชนมาร่วมทำบุญในช่วงเช้าๆ ช่วงตอนนี้อากาศเย็น เย็นมากนะครับ อากาศเย็น เดี๋ยวบ่าวชาจะพาไปดูการทำการเกษตรบนภูเขานะครับ ซึ่งทำการเกษตรที่ได้ดีมากนะครับ และเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เป็นแหล่งข้าวแหล่งน้ำ เป็นแหล่งพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ ที่ดูแลหมู่บ้านและทั้งหมู่บ้าน และก็ทั้งวัดวาอารามต่างๆนะครับ ที่มาขอความแบ่งปันผักผลไม้นะครับ เราไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมเช่นเดิมครับ บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียง สาระดีๆทางการเกษตรนะครับ วันนี้บ่าวชามายืนอยู่ที่ภูอุ้มข้าว อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งวันนี้มาโอกาสมาปฏิบัติธรรม มาเจอการทำแปลงเกษตร ทำการเกษตรบนภูเขานะครับ เป็นภูเขาลูกที่ไม่โตมากนะครับ อันนี้ก็คือภูเขาลูกหนึ่งนะครับ ถ้ามองไปทางโน้นก็จะเป็นภูเขาหลายๆลูกนะครับ ที่เรียงทับซ้อนกันอยู่ ทางโน้นก็จะเป็นน้ำผุดทับลาวนะครับ แล้วก็ข้ามไปเป็นเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ ตรงนี้มาดูการทำการเกษตรที่คณะพระสงฆ์และก็ญาติพี่น้องนะครับ ได้ขึ้นมาทำการเกษตรบนภูเขาแห่งนี้นะครับ เขาทำได้ดีมากนะครับ เขาใช้การปลูกผัก ปลูกตะไคร้นะครับ ตรงนี้เป็นปลูกตะไคร้ ตรงนี้เป็นปลูกสลัดนะครับ ปลูกสลัดหอมไว้ทำกับข้าวนะครับ แล้วก็จะเป็นหอมบั่วหอมเลยนะครับ ทีนี้ทางโน้นก็เป็นมะเขือต้นใหญ่นะครับ ระบบน้ำเขาดีมากนะครับ ดูดิน ดินก็ดินดำดี ดูมะเขือต้นสูง เพราะว่าเก็บผลผลิตมาเยอะแล้วนะครับ มะละกอ แล้วเดินไปอย่างนี้นะ ดินเขาจะเป็นดินดำที่ดีมากนะครับ มีการปลูกไม้ผลด้วย เป็นพวกลำไย เป็นพวกทุเรียน เป็นพวกฝรั่งนะครับ อันนี้ฟักทองกำลังออกเต็นใหญ่เลยครับนี่ ต้นใบใหญ่มาก พุ่มใหญ่มาก ดูสิครับ นี่มะเขือ มะเขือก็ติดลูกสวย ดอกโตเลยนะครับเนี่ย มะเขือ เป็นมะเขือลายกบ คางกบลูกโต แล้วก็ดก ดูสิครับเนี่ย ดก ดกนะครับเนี่ยเพื่อนๆ นี่ ทางนี้ก็จะเป็นแปลงถั่วฝักยาวนะครับ นี่คือการปลูกที่การเกษตรที่อยู่บนภูเขานะครับ แล้วก็อยู่ในบริเวณวัดนะครับ เราสามารถที่จะทำการสร้างอาหารแล้วก็ทำเป็นให้คนมาเรียนรู้ได้นะครับ โดยเฉพาะดูที่แปลงถั่วตรงนี้ ถั่วฝักยาวนะครับ เป็นแปลงถั่ว ติดลูกสวยงามเหมือนกันนะครับ ลูกก็เยอะนะเนี่ย แปลงถั่วที่เยอะมาก แล้วก็ถั่วฝักยาว เดี๋ยวจะพาเดิน <laughs> ลอดแปลงถั่วฝักยาวมาทางนี้หน่อย เจออะไรบ้างนะครับ ถือว่าเป็นการเกษตรที่พอเพียงดูแลตัวเองได้ แล้วก็สามารถนำการเกษตรตรงนี้นะครับ พืชผักต่างๆ ลงไปประกอบอาหาร แล้วก็ให้แม่ครัวทำกับข้าวต้อนรับแขกหรือว่าต้อนรับผู้ที่มาร่วมทำบุญในการทำบุญต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นนี่ผัก นี่หอมเลยนะครับ อันนี้ผักใบเลื่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักกุ้ยช่ายนะครับ เป็นกุ้ยช่าย ทานกับผัดไทยอร่อยนะครับนี่ ต้นกล้วยก็อวบโตใหญ่นะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ ที่บ่าวชาเดินดูนะ มีน้ำว้านะครับ มีกล้วยหอมทองนะครับ พี่ตรงนี้เป็นกะหล่ำ เป็นกะหล่ำปีที่ห่อแล้วนะครับเพื่อนๆ ห่อลูกโตมากครับเพื่อนๆ ลูกโตมากเลย โอ้โห นี่ปลูกขนาดปลูกบนภูเขานะครับเนี่ย ปลูกบนภูเขาแล้วก็ดูดิครับ กะหล่ำพอเพียงเลย มีกะหล่ำสามารถตัดไปทำกับข้าว มะละกอ มะละกอตรงนั้นก็ดกมากนะครับ ซึ่งการปล่อยระบบน้ำลงมานะครับ บ่าวชาดูแล้วเป็นลดหลั่นคล้ายๆขั้นบันไดนะครับ คล้ายๆขั้นบันไดลดลงมา แล้วทีนี้ดินที่เขาได้รับเขาจะปรับปรุงดีโดยการใช้ฟางนะครับ คลุมดิน คลุมหน้าดินไว้เยอะมาก คลุมหน้าดินไว้เสร็จแล้ว ดินเขาก็จะได้ดินดำดีและน้ำที่ไหลผ่านลงมานะครับ ก็สามารถที่จะปลูกพืชลดหลั่นกันไปนะครับ ก็เป็นอันนี้ต้องพริกนะครับ พริกก็กำลังเติบโตมากเลย อันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวก็กำลังเกิดนะครับ อันนี้ก็คือผลงานของ หมายถึงว่าอุบาสกอุบาสิกานะครับ ที่เข้ามาจำศีลอยู่ หรือมาจำศีลหรือมาร่วมทำบุญที่วัดนะครับ มาช่วยกันปลูกแล้วก็ดูแลนะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์พระครูแล้วก็คณะพระสงฆ์นะครับ ที่อยู่จำวัดนะครับ ดูแลช่วยกันนะครับ ทำให้มีพืชผัก มีผลไม้ไว้รับประทานนะครับ มองไปทางโน้นก็เป็นมะนาวมะกรูด โอ้ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ หลวงพ่อชาพาเดินดู นี่เดินลัดเลาะมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นลำไย ตรงนี้เป็นแปลงบวบนะครับเพื่อนๆ เป็นแปลงบวบแล้วก็เป็นร้านบวบ เดี๋ยวสิ ลูกยาวมากครับเพื่อนๆ ลูกยาว บวบลูกยาวจริงๆเลยนู่น ลูกนู้น ลูกนู้นยาวมากเลย นี่ก็เป็นบวบ สามารถมีผักผลไม้ที่ปลูกไว้ได้รับประทานได้ ถือว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นดีเลยนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับ มะละกอก็ต้นอวบต้นโตมาก กำลังจะติดผลครับ อันนี้เป็นฟักทองนะครับเพื่อนๆ ฟักทอง ฟักทองก็ได้ปุ๋ยดี ได้ดินดี คิดดูว่าใบหนึ่งนะครับเพื่อน ใบหนึ่งนี่ โอ้โห ใบโตมาก ดอกก็โต มันก็จะปล่อยร่องน้ำมาทางนี้นะครับ มีทั้งบวบทั้งถั่ว ทางนี้ก็จะเป็นต้นลำไยนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นการจัดการแหล่งอาหารได้ดีมากๆ เลยครับ น่าที่จะมาเรียนรู้นะครับ ปลูกผสมผสานแล้วมีอยู่มีกิน แล้วสามารถที่จะนำไปเลี้ยงคนที่มาร่วมทำบุญที่วัดได้นะครับ นี่เป็นมะเขือเทศนะครับ เพื่อนๆ เป็นป่ามะเขือเทศเลยเนี่ย มาทางนี้เป็นมันเทศนะครับ เพื่อน มันเทศ มันเทศ มันญี่ปุ่นนะครับ สวยงามนะครับ ผสมผสานอยู่กับมะเขือเทศ นี่แปลงถั่วปลูกได้ทุกที่นะครับ แปลงถั่วฝักยาว นี่ไว้เก็บรับประทาน ถือว่าเป็นการทำการเกษตรที่ดี ระบบน้ำก็ดี ดินก็ดีนะครับ เกิดจากความขยันหมั่นเพียรและความตั้งใจในการทำนะครับ แล้วก็ใส่ใจพื้นดิน สามารถที่จะนำฟางข้าวมาคลุมนะครับ ปลูกสำหรับระดับน้ำนะครับ ลดจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะครับ น้ำไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำ ทำให้เกิดความชื้น อันนี้ผักชีไทยนะครับ ทุเรียนก็กำลังปลูก <laughs> อันนี้ผักหอมป้อมนะครับเนาะ ผักหอมป้อม
เป็นจังไดแม่ ได้ค่ะ
บักพริกนี่งามหลายบ่แม่ เวลานั้นน่ะ หน้าฝนนะ
จ้า บ่เป็นหยังแม่ ไปซื้อ
พริกนี่งาม ออกหน่วยดีเนาะ เออ ปลา
นี่บ่เป็นกินแต่ว่าเด้ หมู่บ้านเขาเป็นงานเขามาเอาที่นี่
โอ้ ครับ ถือว่าปลูกแบ่งปันชาวบ้านพร้อมเลย
ค่ะ
มาเอาไปเฮ็ดกับข้าวในวัดนำหมู่บ้านพร้อม
ค่ะ บักกอบักเขือนี่หลายอยู่ทางล่าง บักกอพันธุ์อย่างดี
โอ้ ครับผม
เพิ่นไปลงทานอยู่วัดใดเพิ่นก็มาเอานี่ล่ะ
โอ้ ครับ เป็นแหล่งอาหารได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เออ ครับ ยังว่าปลูกไว้หลายๆ คนก็มีหม่องให้แจกคนกินเนาะครับ โอ้ อันนี้ ครับ ว่าเอาไปลงทานนำอื่นพร้อม ครับ มะละกอ โอ้ ดกใหญ่ อ๋อ ครับ มัน
บักกอดำเนินนี่ทั้งหมด
อ๋อ ครับผม ทางลงไปทางวัดพุ้นติแม่
จ้า ลงไปทางวัดเลย
ครับ ครับ
ซื้อกุฏิน้อยนี่ล่ะ
ครับ ครับ
บักอันกล้วยหอมทองที่เจ้าอีสอนเนี่ยมันออกพร้อมกันเบิดแหม
โอ้ ครับ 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 โอ้ ดีเลยครับ เป็นแหล่งอาหารให้ทั้งหมู่บ้านได้เลยเนาะ ครับ ผักสลัดก็สวยงาม ต้นทูน นี่ติ อันนี้ก็กล้วยหอม เออ หอมธรรมดา หอมบ้าน อันนี้กล้วยหอม หอมเขียวนะครับ ไม่ใช่หอมทองนะ หอมเขียว ลูกจะไม่ยาวมากนะครับ ถ้าเป็นหอมทองก็จะลูกยาวๆ เป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำ ปลูกต้นทูนครับ อันนี้ต้นทูนนะครับเนี่ย ต้นทูน ใบทูน กอทูน ไว้สำหรับทานกับส้มตำ อร่อย เดินมาดูทางนี้ ก็เป็นทั้งสวนโหระพา สวนพริกนะครับ ทางนี้เป็นแหล่งสมุนไพรเลยนะครับเนี่ย อ๋อครับ เวลาบ้านเขาเป็นงานเป็นนี่อย่างที่เขาก็ตัดไป ไปแจกเขา ไปซอยกันทำบุญในบ้าน
บ้านลาวกับผักอีตู่
ครับ ผักกะเพราไปทันที <laughs> เต็มเลยเนี่ย เป็นแปลงเต็มอยู่นะข้างล่างอะ กะหล่ำหัวเต็มเลยตรงนั้นนะ โอ้ ผลผลิตทางการเกษตรของเรา
อะไรไม่ดู
คนขึ้นรถไปทำกับข้าว เลี้ยงทั้งพระสงฆ์และเลี้ยงทั้งชาวบ้าน ต้องบอกว่าเป็นแหล่งอาหารจริงๆ ครับ มะละกอดกตั้งแต่พื้นดินขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหครับ ปลูกได้สวยงามมาก อันนี้เป็นทานตะวันนะครับ ทานตะวันแล้วก็ดาวเรือง ปลูกไว้ทั้งบูชาพระด้วย แล้วก็ปลูกทั้งพริกไปทำกับข้าวด้วยนะครับ สวนทางนี้ก็เป็นสวนล้อมๆ ก็เป็นสวนไปหมดเลยครับเพื่อนๆ ดูมะละกอสิครับ โอ้ย ดอกเต็มต้นเต็ม พริกก็ไม่ได้ทำร้านเลยนะครับเนี่ย พริกเนี่ย พริกก็สวยงามมากเพื่อนๆ ถือว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ดีๆ มากๆ เลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นที่ของพระสงฆ์ที่ของวัด แต่สามารถนำมาปลูกแล้วก็เพื่อที่จะเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำให้กับหมู่บ้านได้นะครับ เวลาหมู่บ้านมีงานต่างๆ นะครับ ก็จะสามารถมาเก็บผักและผลไม้ต่างๆ ไปทำบุญหรือว่าไปแจกจ่าย ไปเป็นอาหารให้กับชาวบ้านได้นะครับ ถือว่าเป็นแหล่งที่ทำการเกษตรเพื่อการพอเพียง และก็ทำการเกษตรเพื่อแบ่งปันตามดำริขององค์สมเด็จพ่อรัชกาลที่ 9 ของเราได้ดีมากๆ นะครับเพื่อนๆ ดูสิครับ ยิ่งชมแล้วยิ่งประทับใจ ยิ่งชมแล้วยิ่งถูกใจ บ่าวชาพามาชมวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นสวยงามมากนะครับ นี่ก็เป็นการปลูกพืชตามขั้นบันไดนะครับเพื่อน ช่วงนี้กำลังเป็นกระเทียมและเป็นหอม แล้วก็เป็นพริกนะครับ ซึ่งกำลังเจริญเติบโตสวยงามมากนะครับ ครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปทำการเกษตรดีๆ นะครับ ของบ้านสวนเกษตรพอเพียงในเช้านี้นะครับ สำหรับวันนี้บ่าวชาขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ